สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ถึง 21 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ในฝั่งสหรัฐออกมาสูงเกินคาดนะครับแม้ว่าจะเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำแต่ทองคำก็ยังสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ประกอบกับถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลนะครับมีการออกมาแสดงท่าทีถึงความวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อที่อาจจะอยู่ในระดับสูงและมีการปรับตัวลงในระดับที่ต่ำกว่าที่มีการประเมินไว้เป็นการส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายการเงินและเป็นการเปิดทางต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่น้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือมีการส่งสัญญาณไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับภาพปัจจัยดังกล่าวน่าจะเป็นปัจจัยกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำแต่ราคาทองคำเนี่ยสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้สูงถึง 21 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้เนี่ยหากไปดูถึงไส้ในนะครับพบว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ที่มีการเปิดเผยออกมามีการปรับตัวเลขการคาดการณ์ในช่วงเดือนก่อนหน้าครับแม้ว่ามีการเปิดเผยตัวเลขครั้งล่าสุดออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้แต่ตัวเลขครั้งก่อนที่มีการเปิดเผยออกมามีการปรับตัวลดลงในระดับถึงติดลบเลยนะครับภาพดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนมองว่าเงินเฟ้อทางด้านการผลิตไม่ได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจริงอย่างที่มีการรายงานตัวเลขออกมาในเดือนนี้นะครับขณะที่ท่าทีของประธานเฟดคุณโจโรม พาวเวลที่มีการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวก็ค่อนข้างสอดคล้องกับบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขาและผู้ว่าการเฟดที่มีการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะที่กังวลถึงภาวะเงินเฟ้อที่ไม่ได้ลดระดับลงมานะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลต่อราคาทองคำไม่ได้มากนักนะครับและนักลงทุนยังจับตาดูในส่วนของตัวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ที่จะมีการเปิดเผยในค่ำคืนนี้ด้วยเพราะว่าเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญต่อแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อที่เฟดจะใช้ในการพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมประจำเดือนมิถุนายนมากกว่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยราคาทองคำจึงมีลักษณะของการขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าลงมานะครับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยได้รับแรงกดดันนะครับจากแนวโน้มหรือโมเมนตัม ของความวิตกกังวลว่าการที่สหรัฐเองมีการออกมาตรการการคว่ำบาตรจีนโดยปรับขึ้นอัตราภาษีจำนวนมหาศาลนะครับในกลุ่มของรถยนต์ EV และในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์และสินค้าจากจีนอื่นๆภาพดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐและก็เศรษฐกิจของจีนนะครับทางนี้นักลงทุนยังกังวลครับว่าหากจีนมีการออกมาตรการตอบโต้สหรัฐในรูปแบบเดียวกันปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความผันผวนหรือสร้างความวุ่นวายต่อเศรษฐกิจของสหรัฐให้เผชิญความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยกลับมากดดันในส่วนของดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงครับขณะที่หันไปมองในส่วนของภาพรวมของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของยุโรปและเศรษฐกิจของอังกฤษก็มีภาพหรือมีสัญญาณของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ดีกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่ดอลลาร์สหรัฐจะมีการอ่อนตัวลงหรือมีการปรับฐานลงมาขณะที่ในส่วนของสกุลเงินปอนด์และสกุลเงินยูโรมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือมีสัญญาณของการขยับขึ้นนะครับภาพของปอนด์กับยูโรที่มีการแข็งค่าขึ้นจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาประคองทองคำและดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนครับหลังจากอังกฤษมีการเปิดเผยตัว GDP ออกมามีสัญญาณของแข็งแกร่งกว่าที่ตลาดคาดการไว้และเศรษฐกิจของอังกฤษเองก็รอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้นะครับจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของฝั่งอังกฤษและกลุ่มสหภาพยุโรปเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ครับมาตรการภาษีที่สหรัฐโจมตีรถยนต์ EV และแผงโซลาร์เซลล์จากทางฝั่งจีนนะครับคนที่ได้รับอานิสงส์จริงๆเนี่ยก็จะเป็นเยอรมนีที่ เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่และมีรถยนต์ EV ที่ผลิตแข่งกับจีนนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการประเมินครับว่ากลุ่มสหภาพยุโรปและกลุ่มอังกฤษก็อาจจะได้รับอานิสงส์จากแนวโน้มมาตรการการคว่ำบาตรรถยนต์และแผงโซลาร์เซลล์และการจัดเก็บภาษีต่างๆระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีการตอบโต้กันไปมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะที่รถยนต์ EV ของจีนเนี่ยอาจจะมีการขายได้น้อยลงแต่รถยนต์ EV ในฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะมีการขายได้เพิ่มมากขึ้นการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่มากระตุ้นสกุลเงินยูโรและสกุลเงิน ปอนด์ของอังกฤษให้มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นจนเพิ่มแรงหนุนและแรงขับเคลื่อนสำหรับตัวราคาทองคำเพิ่มเติมจนกลับมาเป็นปัจจัยกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ ขณะที่ราคาทองคำในประเทศนะครับก็ไม่ได้มีการขยับและมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นร้อนแรงสอดคล้องกับ Gold Spot ที่ปรับขึ้นในระดับ 21 เหรียญนะครับเพราะว่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่า สวนทางกับดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าลงครับบาทต่อดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 36 บาท 56 สตางค์นะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองในประเทศเนี่ยขยับและปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะเหมือนกับทองต่างประเทศหรือตัว Gold Spot นะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนช่วงนี้อาจจับตาดูทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับอย่างไรก็ตามหากเราดูพฤติกรรมของราคาทองคำในช่วงนี้นะครับพบว่านักลงทุนเนี่ยลดความสำคัญของการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐลงครับเนื่องจากนักลงทุนยังมีการคาดการณ์ว่าการประชุมในเดือนมิถุนายนที่จะเกิดขึ้นเฟดยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายขณะที่นักลงทุนเนี่ยไปรอรุ้นผลการประชุมประจำเดือนพฤศจิกาและธันวาครับว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลง2ครั้งในช่วงการประชุมดังกล่าวหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐในช่วงนี้เบาลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์หรือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในแต่ละช่วงยังเป็นปัจจัยเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกลับมาเคลื่อนไหวต่อทิศทางดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำนะครับยังคงทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีจังหวะของการแกว่งขึ้นแกว่งลงดังนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะสามารถจับจังหวะการลงทุน จากการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในช่วงนี้ได้ครับ YLG แนะนำว่าหากตัวเลข CPI หรือตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐออกมาแล้วเป็นปัจจัยลบหรือกดดันราคาทองคำบ้างนะครับแต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดเรามองว่าถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาได้นะครับ YLG แนะนำให้จับตาแนวรับในทางเทคนิค 2,346 2,332 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาเป็นไปอย่างจำกัดนะครับภาพของราคาทองคำอาจจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากการแกว่งตัวในกรอบที่เป็นทิศทาง sideway อาจจะเห็นภาพการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up นะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำวันนี้เนี่ยมีการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา ชนในส่วนของบริเวณใกล้ๆกับบริเวณ 2,332 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาได้ค่อนข้างดีดังนั้นถ้าราคายังไม่หลุด 2,332 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ยังสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นในส่วนของตัวทองคำได้ครับแต่ถ้าหลุดอยากจะให้ stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงเมื่อราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นจับตาแนวต้านสำคัญ 2,369 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับว่าจะสามารถ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้หรือเปล่า หากสามารถ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้ ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อไปที่ 2,388 2,404 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แต่ถ้ายังผ่านไม่ได้อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำอีกครั้ง และราคาก็อาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบนะครับ ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นแรงผลักหรือแรงกดกับตัวราคาทองคำนะครับ YLG อยากจะให้จับตาดูในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลง ตรงนี้เนี่ยตลาดซึมซับและรับปัจจัยบวกไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาผิดคาด หรือว่าตัวเลขออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ ปัจจัยดังกล่าวอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบกดดันราคาทองคำได้ หรือในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าตัวเลข CPI โดยเฉพาะตัวเลข Core CPI Year on Year นะครับ ออกมาลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นแรงซื้อ และดันให้ราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะจับตาดูในส่วนของตัวเลข Core CPI Year on Year ที่จะเปิดเผยคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 30 นาทีเป็นปัจจัยในส่วนของการขับเคลื่อนตัวราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยยังมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตจากเฟดริชมอนด์และก็ตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนเมษายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มตัวเลขหนึ่งที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหว และก็การแกว่งตัวของราคาทองคำในคืนนี้ ซึ่งทั้ง2ตัวเลขเนี่ยมีคาดการณ์ว่าตัวเลขตัวหนึ่งเป็นลบ และก็ตัวเลขตัวหนึ่งเป็นบวกนะครับ ทั้งนี้ในคืนนี้นะครับ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อและตัวเลขยอดค้าปลีก ซึ่งเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในฝั่งสหรัฐเปิดเผยออกมาแล้ว ประมาณ 02:20 น.จะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของเจ้าหน้าที่เฟดคุณมิเชลโบแมนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เฟดที่มีความสำคัญ และมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ อยากจะให้จับตาดูว่าคุณโบแมนเนี่ยมีมุมมองต่อตัวเลขภาคค้าปลีกและตัวเลขเงินเฟ้อ โดยเฉพาะตัวเลข CPI อย่างไรนะครับ ถ้ามุมมองของคุณมิเชลโบแมนมีทิศทางอย่างไร ก็จะพอคาดการณ์หรือพออนุมานต่อแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนได้ครับ ดังนั้นเราก็เลยมองว่าช่วงนี้อาจจะต้องเน้นการทำกำไรระยะสั้นนะครับ แล้วก็ใช้ปัจจัยผลักดันหรือปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจและถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเพิ่มเติมครับ ในส่วนของช่วงนี้นะครับ YLG Bullion and Future ยังมีโปรแกรม Trading View ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปใช้งาน แล้วก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายทองคำในตลาด CME ได้นะครับ ถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะ Go Inter ไปลงทุนในตลาด CME นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ YLG Bullion and Future ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ